ติดตามครับแล้วก็กราบนะครับ หลวงพ่อช้างนะครับวัดจุกเฌอครับ วันนี้นะครับต้องขอเมตตาจากหลวงพ่อครับ ช่วยบอกกล่าวลูกศิษย์ลูกหานะครับ เกี่ยวกับ การจัดสร้างนะครับผ้ายันรูปเหมือนของหลวงพ่อครั้งนี้ครับผมครับ
ขอเชิญพรก่อนอื่นขอขอบคุณท่านอาจารย์กอท่านอาจารย์บุญชัยแช่มภูตร
ครับ
จริงๆนะหลวงพ่อเนี่ยเป็นคนใช้เงินเก่งมาก
ครับ
คือใช้เงินในสาธารณประโยชน์หรือสาธารณกุศลเก่งมาก
ครับ
จนเลยเป็นสาเหตุให้ท่านอาจารย์เนี่ยต้องหาอะไรมาทำเพื่อให้หลวงพ่อมีเงินได้ทำสาธารณกุศลหรือเป็นประโยชน์ต่อพระศาสนาแล้วก็สังคม
ครับผม
ที่พอจะทำได้ท่านก็ดิ้นรนทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
และท่านทีมงานก็รู้ว่าเกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคลไม่ว่าจะรุ่นไหนถ้าเป็นส่วนที่มีเหลือแล้วมาถวายหลวงพ่อหลวงพ่อจะทำบุญหมด
ครับ
จะไม่ให้เหลือไว้เลยคือไม่เก็บไว้เป็นส่วนตัว
ครับ
คือนี่เป็นปณิธานอยู่แล้วที่เราทำวัตถุมงคลมา
ครับ
ทำให้คิดว่าเทวดาท่านคงจะรับทราบและคงอนุโมทนาในกุศลที่เราทำจึงทำให้ สิ่งที่เราสร้างเนี่ยทรงคุณค่าและทรงมหิทธานุภาพเป็นมงคล
ครับ
ท่านมาอนุโมทนาและรักษา พยัญนี่ก็จริงๆแล้วไม่อยากจะทำอะไรเป็นรูปตัวเองอ่ะ
ครับ
มันเขิน <laughs> เวลาเห็นรูปตัวเองแต่ถ้าอาจารย์ว่าทำเป็นรูปหลวงพ่อนะครับเป็นสัญลักษณ์หลวงพ่อคนเอาไปแล้วจะได้ภูมิใจก็มีทั้งใหญ่ทั้งเล็ก
ครับ
ที่ใหญ่ๆหลวงพ่อก็ยังแซวถ้าอาจารย์ว่านี่ถ้าเช่าไปสัก6 แผ่นนะ
ครับ
สามารถทำห้องในห้องเลยกั้นข้างฝาได้
เอากั้นฉากห้องได้เลยแล้วแต่
กั้นข้างฝาได้อันนี้ ความหมายของในตัวยันนะ
ครับ
เวลาถามพ่อมา พ่อก็จะตอบเพราะว่าเป็นลายมือหลวงพ่อทั้งนั้นหลวงพ่อเขียนเองหมด
เดี๋ยวก่อนครับหลวงพ่อผ้ายันนี่คือหลวงพ่อเขียนแบบเองทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ไม่ว่าจะเป็นยันอะไรก็ตามที่อยู่ในผ้ายันในโปสเตอร์หรือในอะไรแม้กระทั่งสติกเกอร์เล็กๆอย่างเงี้ยก็เป็นลายมือหลวงพ่อทั้งสิ้น
ครับ
คนอาจจะไม่ทราบกันทั่วถึงจึงอยากจะมาให้หลวงพ่อเซ็นบ้างอยากจะให้จารนั่งนี่คือลายมือของหลวงพ่อทั้งหมดทุกตัว ไม่มีตัวไหนเลยที่ว่าคนอื่นเขียน
ก็คือครบเครื่องหมดแล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นเวลาหลวงพ่อก็วางให้เหมาะสมตามยันแต่ถ้าพูดถึงว่าเขียนครบเครื่องก็คงไม่ครบเครื่องแต่ว่าปลุกเสกก็คงครบเครื่อง
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้า ไอ้พื้นที่เนี่ยมันน้อย
ครับ
ถ้าให้เขียนไปเรื่อยๆก็ อาจจะผืนเท่ากันสลานี่ก็ยังไม่ครบ
ครับ
ก็เอาอย่างนี้นะเอาหลวงพ่อจะอธิบาย
ยกขึ้นมาหน่อย
เอายันที่เป็นตัวสูงนี่ก่อนนะ
ครับ
ก็ถือว่านี่คือยันพระควา
ครับ
เนี่ยยังเนี่ยพระควาเนี่ย
ยันพระควานมีความหมายว่ายังไงครับหลวงพ่อ
ก็เป็นองค์แทนสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่สูงสุดเนี่ย
ครับ
ก็ต้องอยู่เหนือเศียรเกล้าเรา
ครับ
อิสวาสุเนี่ยมาจากอิติปิโสภควาสวาขาโตสุปฏิปันโนนี่ก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยแล้ว
ครับ
นี่อย่างเนี้ยอย่างหลวงพ่อเขียนเนี่ยคนจะว่าทำไมไม่เขียนมะอะอุทำไมเขียนอะอุมะหลวงพ่อต้องขอโทษนะ
ครับ
คนที่เรียนมาก็ไม่ได้เรียนมาเนี่ยแตกต่างกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นหลวงพ่อจะเอาอะขึ้นก่อนเสมอ
ครับ
อะนี่คืออรหังสัมมาสัมพุทโธคือพระพุทธเจ้า
ครับ
อุนี่มาจากอุตมังธรรมมัจจคา
ครับ
ได้แก่พระธรรมอันอุดมสูงสุด
ครับ
มะมาจากมหาสังฆังปโพเทสิ มาจากมหาสงฆ์คือพระอริยเจ้าเพราะฉะนั้นมะอะอุอุอะมะอะอุมะที่เขาว่ากันเนี่ย หลวงพ่อจะขึ้นอะอุมะก่อนเสมอ เพราะว่าเอาอะขึ้นก็ต้องเอาพระพุทธเจ้าขึ้นก่อน
ครับ
บางคนไปเอาพระสงฆ์ขึ้นก่อนเอามะขึ้นก่อน
ครับ
หลวงพ่อจึงเป็นสาเหตุที่มีโอกาสได้อธิบาย
ครับผม
เพราะบางท่านอาจจะไม่ทราบไปว่ามะอะอุจริงๆหลวงพ่อจะขึ้นอะอุมะ
ครับก็เอาพระพุทธเจ้าขึ้นก่อน
แล้วก็ใช่อุอะมะแล้วก็มะอะอุที่หลัง
ครับ
ดังนั้นก็เอาพระพุทธเจ้าขึ้นก่อน จึงนี่คือพระพุทธเจ้าพระธรรมอนุดมสูงสุดข้างบนนี้เป็นเที่ยวนี่คือพระจันทร์มีคาถาภาวนาว่าอัฏฐจันทปัญชานันจะ อย่างนี้เป็นศูนย์อาทิตย์ ก็เป็น ว่า สุญญังเอกังสุมังพันธังโถกังยถาสุริยะชาตานิสุริยะกาโรโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นศูนย์อาทิตย์ส่วนอุณาโลมใครจะภาวนาว่ายังไงหลวงพ่อไม่รู้หลวงพ่อเรียนไว้อย่างนี้โสกาโลมัชโลปัญจพุทโธโหมัจจสัมภวังอุณาโลมาสลาพุทธรังสีปภัสลาปตาอุตมาทิพรัตนา อุณาโลมมาปนชายเตอสังพุสโลปุสาภุพะสัตตุโนพุทโธจงมาบังเกิดเป็นอุณาโลมนี่จึงบังเกิดเป็นอุตมะอุตมังอุตโมคือความอุดมมงคลสูงสุดและตรงนี้คือพุทโธ แทนแสงสว่างแห่งพระพุทธเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานตรงนี้ก็ธัมโมก็คือพระธรรม นี่ก็คือสังโฆส่วนณตัวนี้ก็คือนิพพานังปรมังสุญญังนิพพานังปรมังสุขังเพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นยันพระควาบางคนไม่ทราบไปเรียกยันใบพัดยันอะไรก็แล้วแต่เขาก็เป็นยันพระควา ส่วนนี้เป็นพระเจ้าห้าพระองค์
ครับผม
ก็คือณกาโลกกุสันโธสิโรมเชมาเกิดเป็นณโมกาโลโกนากมโนนานาทิเตจงมาเกิดเป็นโมพุทธกาโลกัสสโปพุทเตจตเวเนเตจงมาเกิดเป็นพุทธทากาโลสีสักยมุนีโคตโมจงมาเกิดเป็นทายะกันเนยะกาโรสีอริยเมตโยชิวหาติเตปัญญพุทธานามามิหังจงมาบังเกิดเป็นนโมพุทธายะยะถาพุทโมนะนโมพุทธายะก็คือแทนพระพุทธเจ้า ทั้งห้าพระองค์ ผู้ประเสริฐและเป็นความเจริญแห่งภัทรกัป
ครับ
ก็ทั้งสองอย่างเนี่ยอย่างนี้จะเรียกว่าเป็นยัน พระเจ้าห้าพระองค์ซ้อนบางคนเรียกพุทธซ้อน
ครับ
บางคนเรียกพระเจ้าอมโลกก็ได้
ครับ ครับ
นะก็ครอบโลกก็ได้
ครับ
นี่สี่ตัวนี้เป็นอิกะวิติคือหัวใจพระพุทธเจ้า
ครับ
คือบทอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัตถาเทวมุสานังพุทโธภควาติเนี่ย เราย่อเหลือ9ตัวเป็นนวหรคุณว่าอสังวิสโรปุสาภุพะหรืออภะสังพุทธวิสัสสุปโรนี่ก็ได้แต่ละย่อเหลือ4ตัวเป็นหัวใจพระเจ้าว่าฆ่าไม่ตายเพราะว่าเป็นหัวใจของพระพุทธเจ้าใครจะทำร้ายตายไม่ได้ก็เหลืออิกะวิติถ้าเหลือตัวเดียวเหลือคำว่าอิคืออิติปิโสนั่นเองไปก็เป็นอิสวาสุคือเป็นตัวแรกของสวากสุนี่เอง
ครับ
ทุสนิมะนี่ก็ทุกสมุทัยนิโรธมรรคเป็นอริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ เป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันเลิศโลกของเรานี่เอง อย่างนี้ก็เป็นนโมพุทธายะเหมือนกัน
ครับ
นโมพุทธายะตัวนี้ก็เขียนไปทางให้มันเป็นศิลปะให้มันงดงามเข้ากับช่องมีความหมายอย่างเดียวกันก็นี่เป็นเหมือนรูปน้ำเต้า
ครับ
แต่ตัวเทาะตัวเนี้ย บางคนท่านก็บางคณาจารย์ท่านก็ว่าทอรันโตศีลสมาธิทอรันติสมารัตโนทอรันโตกัมมฐานังทอรันตังนมามิหังอุณาโลมาปนชายเตสังสโรปุสาภุพะจงมาเป็นเทาะอุณาโลม บางคนก็เทาะรันโต นรรันตันติอะไรของท่านเราก็ไม่ได้เรียนมาอย่างนั้นนะแต่ว่าบางทีก็ใช้ว่าเทาะรันโตติละสมาธิติละสมาธิก็คือสมาธิทั้งสามเป็นคณิกะ อุปจาระและอัปปนาสมาธิ ก็ว่านี่ก็เรียกว่าเหมือนกับหัวใจของสมาธิบางท่านก็เรียกเป็นหัวใจพระไตรปิฎกเพราะเป็นเทาะตัวเดียว ที่อยู่ข้างๆนี้ก็จิเจลุนิจิต เจตสิกรูปนิพพาน
ครับ
นี่เป็นหัวใจพระนิพพานหลวงปู่บุตรดาถาวโรสอนหลวงพ่อ
ครับผม
เนี่ยณชาลีตินี่ก็เป็นหัวใจพระศิวลีเป็นทางด้านโชคลาภ พุทธสังมินี่ทำไมไม่อยู่ข้างหลวงพ่อ
ครับ
ก็เราเป็นลูกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็พุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิจงมาบังเกิดเป็นพุทธสังมิอย่างเงี้ย
ครับผม
ก็อำนาจของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นั่นเอง อย่างนี้เนี่ยหลวงพ่อเขียนเอาธาตุทั้งสี่ที่ประทับนี่ก่อน
ครับ
นี่พระอรหังเนี่ยคือป้องกันภัยทั้งสี่ทิศเลยเป็นพระอรหันต์หมดเลยเป็นองค์พระอรหันต์เนี่ยคำว่าอะ อะอะอะเนี่ยคืออรหังหมดเลย
ครับ
อันนี้ฟ้าผ่าไม่ลง ตามโบราณความเชื่อนะ
ครับผม
ไฟไม่ไหม้ สิ่งชั่วร้ายออกไปหมด
ป้องกันไฟ
ใช่อรหังหังละอะ
อันนี้เขาเรียกว่ายันกันไฟหรือเปล่าครับ
เนี่ย ไม่อันนี้เป็นยันอรหังถือว่า ความเป็นมงคลที่สุดแล้วพระอรหันต์ล้อมรอบเนี่ยทั้งสี่ทิศเนี่ย
ครับ
เสร็จแล้วก็เอาบารมี30 ทัศเนี่ย ครอบ เอาไว้ เนี่ยอิติปารมิตาติงสาเนี่ย
ครับ
แล้วก็ อย่าดูธาตุสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยจะเกิดด้วยรูปด้วยนาม ถ้าไม่มีธาตุผูกคุณไม่สำเร็จไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชเขียนอะไรขาดน้ำบัพพะ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อจึงถือเรื่องนี้ว่านี่คือนี่นมะพะทะมะพะทนะพะทะนะมะทะนะมะพะเป็นหัวใจธาตุทั้งสี่น้ำหนุนดินดินหนุนลมลมหนุนไฟไฟหนุนน้ำ
ครับ
อยู่อย่างเงี้ย อยู่อย่างเงี้ยมันเป็นหยินหยางคือความอุดมสมบูรณ์ไม่เกิดความกระเพื่อมเหลื่อมล้ำแม้สังขารร่างกายเวลาเจ็บป่วยภาวนานี้ก็จะเกิดความสมดุล ถ้าทำสมาธิให้ดีนะคนไม่มีสมาธิก็ยากถ้าเป็นนกแก้วนกขุนทองก็ไม่ได้อะไร ไอ้พวกเขียนเสือให้วัวกลัวนะมีเยอะแต่มันไม่ใช่เสือจริง เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็ คนเป็นก็คนไม่เป็นทำให้เห็นก็รู้ คนรู้ไม่รู้ ทำให้ดูก็เห็น
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้คนที่เขียนยันได้ก็เขียนยันเป็นมันคนละเรื่องกันนะเพราะนั้นก็รู้ว่าเขาเรียนมาลอกยันหรือเขียนยันอย่างที่หลวงพ่อเคยสอนโยมโมดว่าการลอกยันกับเขียนยันไม่เหมือนกันนะ
ครับ ครับ
ต้องภาวนาหมดเรียกรูปเรียกนามหมดเลยเช่นนะไอ้เงี้ยนั่นคือปัทมังพินทุกังจาตังทุติยังตันตเมวจะตติยังเพทกันเจวะจตุตังอังกุสัมภวังปัญจมังศิลสังจาตังเนี่ยไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยพินทุเอกังสุมังพันธังพินทุโทอังกุสังจตาไปเรื่อยของสูตรของนะแล้วเหลือก็เอามาเรียกรูปเรียกนามแล้วก็เสกตามคาถาเช่นว่าทางเมตตามหายมนะมีนะเงินก็ลงคาถาเรียกลาภเรียกโชคเรียกลาภไปอ้าวอันนี้หนึ่งประการ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยข้างบนหลวงพ่อก็เขียนว่าอะระหังสัมมาสัมพุทโธนะโมพุทธายะ อะสังวิสโลปุสสะปุพะอาปามัจจุปะทีมสังอังกุสังวิทาปุกยปะ เตชะสุเนมภูจนาวิเวเอเนี่ยก็เนี่ยหัวใจพระไตรปิฎกหมดแล้ว 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ยเสร็จแล้วก็ พระเจ้า10ชาติ บารมี30ทัศ
ครับ
ตรงนี้อะไรอ่ะ พาหุง8บท สะทะวิปิปะสะอุ นี่ เป็น โพชฌงค์
ครับ
เป็นหัวใจโพชฌงค์คือเป็นคุณธรรมแห่งการตรัสรู้และปัดเป่าโรคภัยเป็นโพชฌงคปริตนะ อะไรทาสีเนปวิขาสะเมอุนี่ก็ทานบารมีศีลบารมีนี่คือบารมี
ครับ
ถ้ารวมแล้วก็เป็น30ทัศ10อย่างเพราะว่าเป็นอย่างต้นอย่างกลางและอย่างที่สุดเป็นทานะบารมีทานะอุปบารมีทานะปรมัตถบารมี อันนี้ก็มาดูข้างนี้นะมะนะอะนโกนะกะโกโอนอะนะอะกะอัง นะอุมิอมิมหิสุตังสุนะพุทธังอสุนะนี่คือพระเจ้า16พระองค์
ครับ
ถ้าลงตะกรุดก็กันยักษ์กันผีกันพูดผีปีศาจยักษ์มารศัตรูหมู่ร้ายรณรงค์ออกสงครามก็อยู่ยงคงกระพันเป็นมหาอำนาจ
ครับ
ป้องกันคุณไสยคุณมนต์ลมเพลมพัดทั้งปวงนะ อะไรอันนี้ โสทายะนี่เป็นหัวใจ ยันเกาะเพชร
ครับ
ก็คือเป็นเกาะแก้วกำแพงเพชรคอยป้องกันอันตรายไม่ให้เข้ามาถึง ตรงนี้ก็ลงอีกะวิติทุสานิมะเอาไว้อีกส่วนข้างล่างนี่หลวงพ่อก็ให้พร ก็เปิดมนุษย์เปิดเทพ เปิดพรหม เปิดดวงตานี่ ให้ไม่มืดไม่บอดเรียกว่าเบิกเนตรเอาไว้ในตัวจะเป็นสัญลักษณ์ว่าถ้าหลวงพ่อเขียนยันโดยมากจะมีคนมองแล้วเนี่ยเหมือนมีลูกตาอยู่สองข้าง คอยมองอยู่เสมอแล้วก็ให้พรว่าอายุวันโนสุขังพลัง ส่วนนี่ก็เป็นนาคซ่อนหัว เป็นของหลวงปู่ใหญ่ก็จะพูดว่าสืบทอดมาจากทางหลวงปู่สุขวัดมะขามเต้ากับหลวงปู่เดิมวัดหนองโพ มีคาถาภาวนาว่าณห้ามโมปิดพุทธมิตรหัวทาล้อมตัวยะซ่อนหัวหายตัวบัดนี้ณจงงงโมจังงังพุทธกำบังทาละลายยะสลายอนัตตาสูญเปล่าและคาถาหายตัวว่ามณิอนะพุทธายะเนี่ยก็จะเขียนเป็นตัวนี้ส่วนตัวนี้เป็นเทาะคงกระพัน ตัวนี้เป็นอะคงกระพันเป็นณมหาระงับ คือสิ่งที่เลวร้ายถ้ามาปะทะ จะสะท้อนกลับหมดนี่ก็เป็นณคงกระพันส่วนนี้เป็นเทาะแฝก แล้วใช้คาถาโบราณว่า ปัทมังปะถังตะถะขมะจริงๆแล้วก็คือมะอะอุปัทมังปะถังตะถะขมะว่าตีไม่แตกยิงไม่ออกเป็นมหาอำนาจอิทธิฤทธิก็บอกว่าอิทธิฤทธิ์เนี่ย
ครับ
ความวิเศษเป็นมงคลมหัศจรรย์น่ะบังเกิดขึ้นอย่างศักดิ์สิทธิ์สิทธัง
ครับมีคนถามเยอะชอหนึ่งเลยครับหลวงพ่อ ทำไมชอช้างต้องอยู่เหนือเลขหนึ่งครับ
จริงๆ หลวงพ่อเนี่ยกง ตั้งว่า หวังอี้ชิงเทียน
ครับ
คือ เท่าอี้เออซันซื่อเนี่ยมันจาก1 2 3แต่คำว่าอี้ของหลวงพ่อเนี่ย คือหนึ่งเดียวนี้เท่านั้น
ครับ
ไม่มี2 3 4หนึ่งเดียวนี้เท่านั้นที่มาจากฟากฟ้าท่านแปลอย่างนั้นนะเราก็ไม่รู้ว่ามันรู้ทีหลังแต่ว่าพอเกิดมาเป็นผู้ชาย เป็นหลานชาย ก็ว่าหวังอี้ชิงเทียน คือนี่ก็คือพูดภาษากลางนะภาษาแต้จิ๋วก็ไม่รู้ว่าให้ลูกศิษย์ ที่เก่งภาษาจีนว่าแล้วก็ เลยว่าเป็นที่หนึ่ง ไม่มีสอง
ครับ
เป็นหนึ่งเดียวเท่าหนึ่งเดียว ผู้เป็นหนึ่งเดียวที่มาจากฟากฟ้าถ้าเป็นภาษาไทยก็น่าจะเรียกว่าฟ้าประทานนะ
ครับ
แล้วก็ชอช้างเนี่ยก็เป็นชื่อหลวงพ่อ คำว่าอันเนี้ยเป็นตัวแทนได้เยอะเอาองค์สมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้ามาก่อนเป็นพระชินวร
ครับ ครับ
ชัยโยชัยยะคือชัยชนะ
ครับ
แล้วก็เป็นช้าง
ครับ
เป็นชื่อหลวงพ่อชื่อย่ออุณาโลมเนี่ยเป็นตัวแทนที่พระโขนงของพระเจ้าคือเป็นตัวแทนพระเจ้าเพราะนั้นต้องอยู่เหนือสุด
ครับ
เนี่ยเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าชอช้างเนี่ย ต่ำกว่าแค่พระพุทธเจ้าเหนือกว่าที่หนึ่ง
ครับ
ก็เลยใช้สัญลักษณ์อย่างนี้มาตั้งสมัยไหนแต่ไรแล้ว
ครับผม
แล้วก็ข้างล่างเนี่ย เป็นคาถา เป็นมนต์มหาการกับมหาสะท้อน คนที่คิดกระทำย่ำยีคิดชั่วร้าย ทำอะไรไม่ดี กับคนที่มีพยัญชนะนี้ครอบครองเนี่ย
ครับ
จะเกิดภัยพิบัติจะเกิดการสะท้อนกลับจะเกิดเรียกว่ากรรมตามทันหรือกรรมสนองคือให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวเหมือนถมน้ำลายรถฟ้า
ครับ
ย่อมลงหัวกะลาตัวเองประเภทนั้น
ครับ ครับ
คือเราไม่ได้กระทำแต่คนที่มากระทำกับเราไม่ดีในทางที่เราอยู่ในเป็นกุศลแล้วเนี่ย บุคคล ที่เป็นอันธพาลชนเหล่านั้น เป็นทุจริตชนเหล่านั้นย่อมจะเกิดความพังพินาศ ในการกระทำของตัวเองเองแม้ไม่มีพระคาถานี้ก็ตามพระคาถานี้คือจึงเป็นมนต์เฉพาะ ที่เป็นมนต์นิ้วเพชรเป็นมนต์มหาสะท้อนเป็นมนต์ที่ทำลายศัตรู
ครับ
ที่คิดจะมาทำอะไรไม่ดีหมายความว่าสิ่งที่ไม่ดีเช่นเอารูปไปติดเอาไว้จะพัดเข้าบ้านลมเพลมพัดอะไรต่ออะไรหรือคุณหรือใสคุณใสคุณมนต์คุณนาวิทยาคมในทางที่ไม่ดีจะมาทำร้ายเนี่ยพยัญเนี่ยจะปกป้องคุ้มครองปัดเป่านี่เป็นความเชื่อนะคือสร้างขวัญกำลังใจเดี๋ยวหลวงพ่อพูดอย่างนี้จะบอกว่าไปสร้างความงมงายให้คนเกิดความเชื่อว่าอย่างนั้นอย่างนี้นี่คือบันทึกตามคัมภีร์โบราณที่ได้ร่ำเรียนกันมาจริงๆจึงได้พูดอย่างนี้ได้แต่ไม่อ่านคาถานี้ให้ฟัง
ครับ ครับ
เพราะเดี๋ยวคนต้องไปถอดเทปลักลอกหลวงพ่อไปแน่จึงไม่อ่าน
ครับ ครับผม
แล้วก็